สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับใครที่ตั้งตารอคอยการสมัครเข้าโครงการ Management Trainee ของ Uniqlo ค่ะ Uniqlo Manager Candidate ปี สองพันยี่สิบสี่ กลับมาแล้วค่ะ โครงการเดียวในประเทศไทยที่นะคะรองรับการเติบโต สอง ชั้น นอกจากจะขึ้น Store Manager ภายใน สอง ปีแล้ว ห้า ปีหลังจากนั้นคุณยังสามารถขึ้น Area Manager ได้ มันเป็นสิ่งที่พี่ลักษณ์บอกเลยว่าเป็นโครงการเดียวในไทยตอนนี้ที่รองรับการเติบโต สอง ชั้น และเป็นโครงการที่ให้เงินเดือนสูง ให้เกิน ห้าสิบเค และ ห้าสิบเค คือฐาน คือเบสเงินเดือน เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการมีเงินเดือนสูงจบใหม่เงินเดือนสูง career path ดี พี่ลักษณ์แนะนำโครงการนี้ให้รีบสมัครเข้าไป เปิดตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม และถ้าหากว่าใครสนใจอยากที่จะเข้าโครงการนี้ พี่ลักษณ์แนะนำให้คุณเข้าไปอยู่ในคลาสของคลาสสอนสดทุกคนมีอะไรบ้าง มีแบบ group class และ private class รอบ group class ห้า วัน สาม สัปดาห์ เราจะเรียนกันวันที่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ถ้าใครอยากเรียนกับเพื่อนไม่อยากตกเทรนด์ตกขบวนให้รีบเข้ามาสมัคร เพราะพี่รักรับจำนวนจำกัดนะคะ แต่ถ้าเป็น private class คุณสามารถ book เวลาได้เองและสามารถเรียนแบบ all in คุณเท่านั้นที่เป็นตัวแปรกำหนด เพราะโครงการของ Uniqlo Manager Candidate ไม่มีการ assessment แบบทีม แต่เป็นการ assessment แบบเดี่ยว เพราะฉะนั้นนะคะ คุณล้วนๆเป็นตัวแปรสำคัญ และที่สำคัญใครที่สนใจสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ หรือปรึกษารักเข้ามาได้ฟรีๆเหมือนกันค่ะ และคลิปอื่นก่อนหน้ารักเคยทำให้แล้วว่า Uniqlo มีการคัดเลือกยังไงบ้างเนาะ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในโอกาสนี้ พี่รักแนะนำให้คุณมาเข้ารอบที่เป็นสอนสด ห้า วัน สาม สัปดาห์ เพราะเดิมทีปีที่แล้วนะคะ สอง วัน สอง วัน ห้า ชั่วโมงไม่พอ ปีแล้วมีคนมาเรียน สอง วัน ห้า ชั่วโมงกับพี่รักแล้วไปได้ถึงรอบ final แล้วตกกลับมา พี่รักบอกเลยว่าเหตุผลที่ตกเป็นเพราะว่าแรงส่งมันไม่ถึง คำว่าแรงส่งไม่ถึงเป็นเพราะอะไรทุกคน เราเรียน สอง วัน ห้า ชั่วโมงมันคือการน็อกน้ำ มันเหมาะสำหรับโครงการที่เครือ ซี พี อ่ะใช้ assessment วันเดียวแล้วจบเลย ซี พี เอฟ Makro Lotus อ่ะ หนึ่ง วัน อันนี้เห็นผลสูงมาก บอกเลย success rate สูงมากในปีที่แล้ว แต่ สอง วัน ห้า ชั่วโมงสำหรับโครงการ UMC พี่รักบอกเลยไม่พอ แล้วน้องของปีที่แล้วก็ไปได้ถึงรอบ final เพราะฉะนั้นแรงส่งต้องถึงเราเลยใช้กฎ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถสมัครหรือปรึกษาพี่รักได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ กดไปที่ Linktree ค่ะ กดที่ติดต่อเรา หรือกดที่ Linktree และกดเลือกคอร์สได้เลยค่ะ พี่รักบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะได้ทางลัดเพื่อไปสู่เป้าหมายการมี ห้าสิบเค เนี่ย พี่รักบอกเลยเราก็ต้องใช้ทางลัดเช่นเดียวกันเพื่อไปถึงมัน เพราะว่าอะไร เพราะคนที่อยู่ข้างล่างมีรถเป็นพันคันทุกคน แต่อยู่ข้างบนที่เป็นโทเวย์ทางด่วนมีคนแค่สิบยี่สิบคนที่อยู่บนนั้น เพราะฉะนั้นจงใช้ทางเลือกที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงเป้าหมายและงับโอกาสนี้มาให้ได้ ใครๆก็ทำได้คุณก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่การเตรียมความพร้อม ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ